สวัสดีครับทุกๆท่านที่เข้ามารับชมวันนี้บ่าวอีสานบ้านนาจะพามาชม บอนอโลคาเซีย ซึ่งมีความเอกลักษณ์โดดเด่นนะครับผม อันนี้คืออโลคาเซีย สติงเรย์นะครับผม ใบของเขาก็จะมีลักษณะเหมือนปลากระเบนนะครับผมทุกท่าน นี่เป็นที่ชื่อ นี่เป็นที่มาของชื่อของเขานะครับผมทุกท่าน นี่ครับ ต้นแม่นี่จะมีต้นที่ค่อนข้างที่จะใหญ่สูงและอลังการทีเดียวครับผมสำหรับ บอนชนิดนี้ครับผม ต้นแม่สูงเกือบสองเมตรครับผมทุกท่าน เลี้ยงดีๆก็ จะใหญ่โตไปเรื่อยๆครับผม นี่ครับที่สำคัญวันนี้ก็จะมา ให้ชมการแยก นี่ครับ นี่จะมีหน่อ งอกขึ้นมาสองหน่อแล้วครับผมนี่ครับ นี่ครับลักษณะของก้านเขาก็จะเป็น คล้ายๆบอน มาลายเนาะครับผมทุกท่านนี่ครับก้านจะได้ลาย ครับลักษณะหลังใบ ลักษณะหลังใบครับผม นี่ครับ นี่เป็นบอนที่มีความนิยมพอสมควรครับผม ครับวันนี้จะทำการแยกให้ผู้ชมได้ชมไปพร้อมกันครับผม นี่ครับต้นที่ผมฝากแม่เลี้ยงไว้ครับนี่เป็นไข่ของ บอนปลากระเบนครับผม ค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรครับผม แล้วก็ ผมฝากแม่เลี้ยงไว้ปรากฏว่างอกเร็วกว่าครับผมทุกท่าน เร็วกว่าที่แยกออกมาอีกด้วยซ้ำไปครับผม เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะ แยกออกจากกระถางให้ท่านผู้ชมได้รับชมไปพร้อมกันเลยครับ นี่ครับก่อนอื่นผมจะให้ดูหลักของลักษณะของดินที่ผมปรุงไว้ครับผมทุกท่านอันนี้จะผมจะผสมใบไผ่ พยายามให้ดินโปร่งๆนี่ครับ เห็นบ่ครับรากบริเวณรากเดินดีมากครับผมทุกท่าน บอนปลากระเบนนี้จะราคากะบ่ค่อยแพงปานใดครับทุกท่าน ถ้าท่านใดสนใจก็ลองไปหา ตามร้านดูครับผมก็มี ทุกวันนี้เขาคงมีทั่วไปแล้วครับเนาะครับผมทุกท่าน เดี๋ยวผมจะแกะ ให้ท่านดูไปพร้อมกันครับผม ว่าจะมี หน่อมีไข่เพิ่มเติมอีกไหมครับผม นี่ครับอีกหน่อหนึ่งก็กำลังจะแทงขึ้นมาเนาะครับผม ครับอันนี้ก็ คงจะเป็นไข่นะครับผมทุกท่านเพราะว่าเขานอกจากต้นเนาะครับผมเห็นไหมครับ นี่ครับลักษณะของ ไข่ของเขานะครับผมทุกท่านอันนี้ผมจะทำการแยกออกมาพร้อมกันเลยครับผม นี่ครับแล้วก็ได้เพิ่มเติมไปอีกหนึ่งต้นนะครับผม แล้วก็ นี่ครับ อีกสองหน่อที่ยังไม่แยกออกมานะครับผมทุกท่าน นี่ครับลักษณะที่ผมฝากแม่เลี้ยงไว้นะครับผมทุกท่าน รู้สึกว่าจะงอกกว่าเร็วกว่าต้นที่ผมแยกออกมาอีกด้วยซ้ำไปครับผม ครับมาดู ต้นต่อไปกันครับผม ไม้ชนิดนี้ครับผมก็เลี้ยงคล้ายๆบอน เหมือนบอนอโลคาเซียทั่วไปครับผมทุกท่าน พยายามทำดินให้โปร่งๆแล้วก็ รดน้ำสม่ำเสมอ เอาไว้ในร่มลำไรนะครับผมทุกท่าน เนื่องจากถ้าใบเขาโดนแดดมากๆนะครับผมผมก็จะเกิดอาการไหม้เหมือนกันครับผมทุกท่าน เห็นบอกครับใบไผ่ที่ผม ทำการ ผสมเข้าไปเนาะครับผมทุกท่าน นี่จะทำการแกะให้ทุกท่านได้ชมไปพร้อมกันครับผมทุกท่าน นี่ครับ ลักษณะของ อันนี้ก็จะเป็นเกิดจากไข่ครับผม นะครับ แต่ก่อนนั้นผมบ่ได้เอาใจใส่ดูแลนะครับผม กะ ก็บ่ค่อยออกไข่ครับผมทุกท่าน พอผมมาบำรุงเนาะครับผม การเปลี่ยนดินเนาะ ปรากฏว่างอกขึ้นมา ดีทีเดียวครับผมทุกท่าน โน่นนี้จะอยู่ลึกพอสมควร ครับ รู้สึกว่าอยู่พื้นใต้กระถางเลยครับผมทุกท่าน พยายาม ระวังนิดนึงครับผมเนื่องจากเขาอยู่ลึกนะครับผม โหลึกมากครับผมตัวนี้ โอ้โหนี่ครับได้ออกมาแล้วครับผม นี่ครับไข่ใหญ่มากครับผมทุกท่าน นี่ครับ จะเปรียบเทียบ นี่ครับกับนิ้วชี้ผมได้เลยครับผมทุกท่านเห็นไหมครับ โอ้โหตัวนี้สมบูรณ์ครับผม นี่กำลังแทงหลอดใหม่ขึ้นมาครับผม นี่ถ้าฝากแม่เขาเลี้ยงไว้ก็จะโตเร็วมากๆครับผมทุกท่าน นี่ครับ สมบูรณ์ดีมากครับผมต้นนี้ อ่า เดี๋ยว แยกต้นต่อไปกันครับ ฝั่งนี้ฝั่งนี้จะมีอีกสองต้นครับผมทุกท่านที่แรกผมนึกว่าต้นเดียวกันครับผม ที่ไหนได้เขาแยกเป็นคนละต้นนะครับผม นี่ครับ ทำการรื้อออกมาเลยครับผมทุกท่าน รื้อสดๆให้ทุกท่านได้ชมไปพร้อมกันเลยครับผม นี่ครับ ปรากฏว่า นี่ก็มีไข่อีกครับผมข้างล่างนี่ครับ ไข่เขาจะเกิดบริเวณใต้เง่าเลยครับผมทุกท่าน ต้องระวังอีกนิดนึงครับผมทุกท่าน กลัวไอ้เง่าเขาหักครับผม ทุกท่าน นี่ครับ นี่ครับไข่ของเขานะครับ นี่ครับกำลังแทงไหลออกมาแบบ นี่เลยครับผมกำลังจะแทงไหลออกมา ต้นนี้ก็ งอกจากไข่คือกันครับผมทุกท่าน นี่ครับ ลึกพอสมควรครับผม ครับจะมีไข่เพิ่มเติมไปอีกครับผม นี่ครับ นี่ครับจะมีไข่งอกขึ้นมา บริเวณนี้อีกครับผม คล้ายๆบอนกระดาษดำเลยครับผม นี่ครับ แต่ว่าผมจะบอกแกะออกมาครับผมเนื่องจากจะฝากแม่เขาเลี้ยงไว้นะครับผมให้เขางอกเองเลยเนาะ ทุกท่าน นี่ครับ แต่ว่าถ้าใครจะแกะออกมาเพาะไว้ต่างหากก็ได้ครับผม นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการเอากลับเข้าไป ใส่กระถางไว้เหมือนเดิมครับผมแต่ว่าดินก็จะใช้ดินเก่านี่แหละครับผมเนื่องจาก เป็นสูตรที่เหมาะสมแล้วเนาะครับผมทุกท่าน นี่ครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะทำการปลูกกลับคืนไปเนาะครับผมทุกท่าน แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผม ถ้ามีคลิปเกี่ยวกับต้นไม้ชนิดอื่นๆเดี๋ยวผมก็จะลงให้ท่านผู้ชมนั้นได้ดูต่อเนื่องไปนะครับผมทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีครับ